มันมีสิ่งที่เรามีความรับรู้และเรารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเนี่ยเกิดขึ้นมากมายในแผ่นดินนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อมีการเห็นอกเห็นใจผู้ที่เป็นผู้กระทำความไม่ดี หรือแม้กระทั่งใกล้ตัวมาหน่อย หลายๆ คดีที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม คุณผู้ชมเคยได้ยินสำนวนที่ว่าโลกใบนี้อ่อนโยนกับคนที่หน้าตาดีไหมครับ น้องคนนี้เป็นน้องที่หล่อมากใช่ไหมครับ เป็นน้องที่หน้าตาดีมาก อันนี้ไม่ได้เป็นการนำมาประจานอะไรนะ แต่ภาพของน้องเนี่ยได้ถูกเผยแพร่กันไปทั่วโลกนะฮะ น้องคนนี้เป็นผู้ต้องหาขับรถชนคนเสียชีวิต คือถนนที่น้องเขาขับไปเนี่ยเป็นถนนที่วัยรุ่นเนี่ยประลองความเร็วกันนะฮะ แล้วก็บ้านของน้องเนี่ยรวยมาก รถที่ขับเนี่ยเป็นรถมัสแตงแล้วแข่งกับเพื่อนมานะฮะ ปรากฏว่าไปทำให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยจากกันตลอดกาล เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2018 ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยมีแฟนคลับจากทั่วโลกนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รัฐฟลอริดาสหรัฐ เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นคดีสะเทือนใจ แต่ก็เป็นเรื่องที่ชวนอึ้งสำหรับหลักคิดหรือตรรกะแห่งความยุติธรรมของคนจำนวนมากบนโลก คือผู้ที่ก่อเหตุกลายเป็นคนที่มีแฟนคลับทั่วโลก เพราะความเป็นหนุ่มน้อยหน้าตาดี และแฟนคลับของเขาเนี่ยได้มีการขับเคลื่อนมวลชน เรียกร้องให้ศาลเนี่ยลดโทษเขาตำรวจศาลก็ใช้เวลาพิจารณาคดีนี้ 3 ปีเลยนะครับ เพราะมีการต่อสู้การขอลดหย่อนนะฮะ แล้วก็ยังมาติดช่วงที่มีโรคระบาดด้วย ต่อมาเมื่อวันที่ 10 เมษายนปี 2021 ครับ เมรอนเนี่ยศาลตัดสินจำคุกถึง 24 ปี ท่ามกลางความตกตะลึงของทนายความและคาเมรอนเองนะเขาเนี่ยถึงขนาดดวงตาเบิกโพลงกลางศาลเลย อิริยาบถต่างๆของคาเมรอนอยู่ในศาลกลายเป็นไวรัลครับ มีคนกลุ่มหนึ่งที่ตรรกะผิดเพี้ยนชื่นชมในความหน้าตาดี เรียกว่าระดับดาราระดับเทพเนี่ยนะฮะ จนไปหารูปเก่าๆของคาเมรอนเนี่ยมาโพสต์ทำเป็นคลิปตัดต่อใส่เสียงเพลง เกิดเป็นกลุ่มแฟนคลับทั่วโลกขึ้นมา ตอนนี้คาเมรอนอายุ 24 ปี เขาอยู่ในเรือนจำรัฐฟลอริดากำหนดพ้นโทษนู่นก็ 2044 ซึ่งวันนั้นเขาก็จะมีอายุ 44 ปีนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยพอจะเทียบเคียงได้กับกรณีอยู่อีก 2-3 กรณีในบ้านเรานะครับ มีทำอะไรก็เหมือนกับเป็นข่าวทำอะไรก็จะได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนนะครับ คนมาเนี่ยโอ้โหมาเชียร์มาชื่นชมมาให้กำลังใจ อย่างเคสกรณีของนักร้องคนหนึ่ง ซึ่งศาลได้ตัดสินเนี่ยว่ามีความเกี่ยวข้องกับแก๊งต้มตุ๋นกรณีของการเทรดหุ้น Forex 3D ดารานักร้องคนนี้มีความคล้ายละม้ายกับเรื่องราวของคาเมลอนอย่างมาก สร้างความงุนงงสงสัยมาก วันที่เธอถูกพิจารณาคดี และถูกตัดสิน ปรากฏว่าคนไปโฟกัสความสนใจจำนวนไม่ต่ำกว่ากึ่งหนึ่งแล้วกัน ไปโฟกัสว่าสงสารจังเลย เนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยไม่น่าเลย เธอไม่ได้ทำหรอกมั้ง มันเป็นสำนวนเป็นวาทกรรมที่ทำให้บรรดาคนที่เป็นเหยื่อที่สูญเสียเนี่ยจำนวนหลักเป็นหมื่นล้านนะครับนะฮะดังนั้นเนี่ยจึงเกิดการบัญญัติศัพท์ขึ้นมาว่าโลกนี้อ่อนโยนกับคนที่หน้าตาดี จึงส่งผลให้คนจำนวนมากยอมที่จะทุ่มเงินไปสู่การศัลยกรรม เพื่อหวังว่าโลกนี้จะอ่อนโยนกับเธอ แต่ในหลักการศาสนาอิสลามห้ามเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิถีชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ยจะต้องยืนอยู่บนความยุติธรรม โดยที่ไม่อ่อนไหว กับคนหน้าตาดี คราวนี้เนี่ยจริงๆมันไม่ได้ตื้นแค่นั้น หลักการศาสนาอิสลามเนี่ยมีความลึกซึ้งมากเลย แล้วถ้าเกิดว่าพี่น้องได้ฟังเรื่องความยุติธรรมจากการถอดเนื้อหาในความหมายของอัลกุรอานที่อัลลอฮ์ดำรัสนะ แล้วพี่น้องจะมีกำลังใจ พี่น้องจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังในความยุติธรรมท่ามกลางสังคมที่ไม่ยุติธรรม